สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับเมื่อนี้จะพาไปชมการเลี้ยงวัวให้ได้เงินล้านครับที่มาชนะฟาร์ม101ไปเบิ่งวัวบล็อกแม่พันธุ์ประจำฟาร์มสวยๆของเพิ่นนะครับเคยไปมาหลายครั้งแล้วล่ะครั้งนี้จะพาไปหาคุณเออีกครั้งหนึ่งนะครับคุณเอเจ้าของฟาร์มนะครับแล้วก็คุณต้อมนะครับเจ้าของฟาร์มมาชนะฟาร์มจังหวัด101ครับไปเบิ่งวัวแม่พันธุ์สวยๆแล้วก็เบิ่งการแบ่งปันว่าผู้ใดอยากได้ไปหาเพิ่นนะครับไปเรียนรู้นำเพิ่นได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเยี่ยม มาชนะฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณ
<laughs> มาอีกรอบ
ต้อมคุณเอผู้ที่จะเลี้ยงงัวนะครับตอนเนี้ยมันเป็นโอกาสที่ดีว่าเก็บเกี่ยวแล้วล่ะ <laughs> พื้นที่กับมีพอที่จะเลี้ยงได้หรือว่ามีหญ้ามีฟางพอจะเลี้ยงได้แล้วคนที่อยากไปเร็วๆไปเร็วๆหมายความว่าสามารถที่จะเอาจากทางเนี่ยไปเริ่มต้นลองเบิงเหมือนกับสูตรที่เพิ่นเฮ็ดนะครับเพิ่นได้งัวงามๆมาเริ่มต้นแล้วพอปล่อยลูกไปมันได้ผลกำไรได้ทุนคืนมาเร็ว
แม่ ครับมันได้ทุนคุณกลับทุนเอ้ยทุนกลับมาไว
บ่ต้องใช้เวลาหลายเนาะ
กว่า แม่นครับ
แม่นบ่ครับแล้วที่นี่เห็นบอกว่าอยู่เนี่ยมีถึง งัวที่นั่งเครื่องบินมา <laughs> มาชนะฟาร์มอยู่ไสบอกพี่น้องก่อนพูดลางคนอาจจะบ่ทันรู้จัก
มาชนะฟาร์มครับที่ตั้งอยู่อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับ
อยู่บ้านพระเจ้าครับ
บ้านพระเจ้าอยู่หลังสนามบินนะครับผู้ใดมาบ่ถึกนั่งเครื่องบินมาแล้วก็เข้ามาใกล้ๆนะครับ
ครับผม ครับข้ามกำแพงสนามบินมาเลย
ข้ามกำแพงสนามบินมาเลย
<laughs>
ครับที่มาชนะฟาร์มนะครับมีงัวสวยๆเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมนะครับ อยากให้เบิ้งงัวนำเข่างัวงามๆแล้วก็งัวที่เพิ่นผสมไว้พร้อมที่จะแบ่งปันกับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่อยาก
ครับ
เริ่มต้นเลี้ยงงัวงามแล้วก็เลี้ยงแบบไปไวๆได้ทุนขึ้นเร็วๆเนาะในยุคนี้ผมว่ามันสำคัญ
แม่นครับ
ผู้ใดไปไวเราได้เร็วมันก็ดี
แม่นครับคือ
ในภาวะเศรษฐกิจที่ยังไง
ลงทุนสูงแต่ว่ามันได้ไวได้กลับมาไว
ได้ ขับแมนลงทุนสูงแต่ได้เข้ามาไวครับเดี๋ยวตามคุณต้อมไปชมข้างในครับ
ครับผมไปเบิ่งเลยครับ
ครับผม สองหนุ่มเจ้าของฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นพาลุงต๋อมมาชมลุงต๋อมก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นคือกัน เพิ่นนี่ซื้อหยังนะครับผมตัวนี้
ตัวนี้น้องพิงกี้ครับ
น้องพิงกี้ตอนนั้นผมมารู้สึกว่าแล้วมาแล้วเนาะรอบก่อนๆ
แต่รอบก่อนจำบ่ได้ว่ามันคลอดลูกบ่ตุก
อ๋อ
จะเป็นลูกเขาจะมีลูกตัวผู้ที่เป็นสีขาวๆบดๆ
ตอนนี้น้องพิงกี้ผสมยังครับ
ตอนนี้ท้องว่างครับแต่ว่า
ท้องว่าง
เป็นสัตว์แล้วเดี๋ยวนะรอบหน้านะจะได้ ผสม
เป็นสายมาจากเฮาน้ำเขาบ่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นสายงัวนอกครับแต่ว่าบ่ได้นำเข้าเป็นงัวที่เกิดในไทย
ครับ ครับ
เขาก็สมางัวนอกครับว่าคือยายทวดเขาเป็นงัวอีที่ไข่นอก ครับผมเอาไข่นอกมาฝากที่เมืองไทยยายทวดเขา
อืม ก็เหมือนกับเฮาได้ลูกน้องมาเกิดที่บ้านเฮาเลย
แม่นครับแล้วทีนี้มันก็
ครับ
ผสม น้ำเชื้อนอกมาตลอด
ครับ
ก็ถือว่าเป็นงัวนอกครับแต่แค่ว่ามันเกิดอยู่ในไทย
กลับมาเกิดในไทย
ครับตัวนี้จะเป็นลูก
ครับ
วินเชสเตอร์แมกนัม
วินเชสเตอร์แมกนัม
ครับผม
ครับ
สายแม่เขา แม่ของเขาจะเป็น ลูกของ HK 920
HK 920
ครับผม
ครับ เขาเคยพาเราไปประกวดว่า
ตัวนี้เคยเดินสนามอยู่ครับแต่ว่าเดินได้อยู่ประมาณ2
ครับ
เทื่อ แล้วมันเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ก็เลยว่าเอาไปเลยครับ
อ๋อ ครับรู้โตนแล้วเนาะ
นี่นะครับ
<laughs>
มันก็เลยบ่ได้ไปต่อ
ครับ น้องพิงกี้
เขาก็เลยเฮ็ด ทำเป็นแม่พันธุ์แม่บอกในฟาร์ม
ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะมาเบิ่งก็แวะมาได้นะครับมาเบิ่งได้ งามๆหลายๆตัวในนี้เดี๋ยวจะพาเบิ่งไปเรื่อยๆ พิงกี้ตอนนี้ ผู้อยากมาแบ่งปันใดๆบ่พิงกี้นี่เพิ่นพร้อมอยากจะแบ่งบ่
ก็มาเว้ากันครับ
มาเว้ากันเนาะ <laughs> มาเว้ากันครับพี่น้องอยากแบ่งเหมือนนั่นแหละ
มัน ครับผมคืออยากให้มาเห็นตัวจริงก่อนว่า
ครับ
ให้ชอบให้หยังก็ค่อยว่ากันพึ่งลูกแรก
ครับ
ใหญ่ได้อีกหลาย
โครงสร้างเรางามอีหลีครับสวยเลย พิงกี้มาชนะฟาร์มนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเลี้ยงวัวงามมาเบิ่งนำเพิ่นครับเพิ่นดูแลอย่างดีก็คือพื้นนี่ให้สะอาดเลยนะครับ
นะครับเก็บขี้ซุมื้อ
พื้น เก็บกวาดอย่างสะอาดแล้วก็มีเบาะฟองน้ำให้เรายืนให้เรานอนได้ นะครับผู้ใดอยากเห็นโครงสร้างแบบเพิ่นก็เบิ่งได้นะครับมาเบิ่งได้สูงเท่าไหร่ตอนนี้กะว่าประมาณตัวพิงกี้นี่ครับ
วัน
บ่แน่ใจครับแต่ผมสูง170
คิดว่า160อัพได้
อ๋อ
160กว่าอยู่ดอก
ครับ
ความสูงความใหญ่ๆครับงัวแม่นี่ใหญ่
ครับ โครงสร้างดี ผู้อยากเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ครับพี่น้อง อยากให้มาเบิ่ง มาเยี่ยมตัว ที่สองครับผมคอกเพิ่นแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับอันนี้ลุงตอมเดินเข้ามาที่ล็อกที่สองแล้วเพิ่นนี่ซื้อหยังครับ
นี่แม่ไม่ยากครับ
แม่เมย่าอ๋อเถี่ยวก่อนมาเจอแม่เมย่าคือกัน
ตัวนี้แมงงัวเงินล้าน
แม่งัวเงินล้านของฟาร์มเลยครับตอนนี้
แม่งว่าเงินล้านของฟาร์ม
อ๋อเพิ่นให้ลูกได้ จักตัวแล้ว
3 ตัวครับ
สามตัวแล้ว
ตัวที่4ในท้อง
ตัวที่สี่นี่ตอนนี้กำลังท้องแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
เป็นท้องแบบ
ต้องแยกเพศ
แยกเพศ
แยก ครับผมน้ำเชื้อนอก
ครับ
ท้อง HK 280
ผสม HK 280ไว้เป็น
ครับผม
งัวนอกนะครับ
ผสมน้ำเชื้อแยกเพศ
ครับ ก็ ใกล้คลอดไปครับนี่
ยังครับเพิ่งได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ครับแม่ไม่ยาทอง2 เดือน ตรวจทองแล้วนะครับ แบ่งบ่นี่
กะแบ่งคือกัน
<laughs> แบ่งคือกันนะผู้ใดอยากได้ครับ
มาเบิ่งครับมาเบิ่ง
มาเบิ งที่มาชนะฟาร์มก็คืออยากได้ไปเร็วๆไหมครับคือเอาไปเราได้ ออกดอกออกผลได้ไวๆน่ะนะครับผู้ใดอยากได้มาเบิงครับ
แม่ครับ คันได้งัวทองมันก็ออกลูกไว
ครับ
ได้ลูกได้ผลผลิตได้ขายไว คันแม่นเราซื้องัวน้อยเราก็ต้องรอ
ครับ งัวน้อยก็ใช้เวลา
ครับต้อง3 ปี
ครับ
สำหรับแต่ว่ามันก็ดี งัวน้อยคือเราทุนน้อยแต่มันใช้เวลา
ครับ
งัวใหญ่ใช้ทุนหลายแต่ว่าบ่ได้ใช้เวลา
ครับ
ครับมันก็ครับผม
เนาะก็คือเขาใหญ่แล้วแล้วก็เหมือนกับว่าหูจักความนั่นแหละ
แม่นครับ
เฮาให้อยู่ให้กินเขาก็สิอยู่ง่าย
ตอนนี้เชื่องครับออกลูกออกหยังนี่จับให้กินนมนี่
ครับ
เฉย
ครับ ที่ผ่านมา
อ๋อครับคลอด
ครับ
คลอด
อยู่นี่
อยู่นี่สองลูกครับ
อยู่ฟาร์มเฮานี่เลย ครับ
ครับผม
แล้วก็ได้แบ่งไปแล้ว
แบ่งไปแล้ว
แบ่งไปแล้วครับ
แบ่งไปแล้วครับ
ก็เลยขึ้นแทนเป็นแม่งัวเงินล้านแล้ว
เป็นแม่งัวเงินล้านเพราะว่ายอดเพิ่นน่ะทำยอดได้แล้ว
<laughs> ยอด ใช่ครับยอดลูกนี่เป็นล้านแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากแบ่งให้คนอื่นไปได้คือกันครับ
ครับ นั่นแหละผมว่าถ้าผู้ใดอยากสตาร์ทเร็วไปเร็วเนาะ
ครับ
มาเอางามๆแบบนี้มาเลี้ยงแบบเพิ่นนี่แหละ
มันเชื่องนำครับคืออยากให้ได้งัวเชื่องๆไปเลี้ยง
ครับ ครับ
มันสำหรับมือใหม่ๆหรือว่าให้พ่อแม่เลี้ยงก็มันเชื่องมันก็สิบ่ได้พ่อแม่ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิบ่ได้ลำบากเนาะ
อ๋อ ครับ ผู้ผมเห็นเนาะบางคนก็ไปเฮ็ดงานต่างประเทศแล้วอยากมาเปิดฟาร์มให้พ่อให้แม่
อา แม่นครับคือเจ้าของไปหาเงินแล้วก็
ครับ
ส่งมา
ครับ
ค่าใช้จ่ายมาให้พ่อแม่
ครับ
คือก็เอาเชื่องๆ
ครับ
ไปให้พ่อแม่เลี้ยงมันก็สบายใจเรานำ
สบายใจเฮาพ่อแม่ก็บ่ได้ลำบากวันเถาะ
ครับ แม่นครับได้จับได้บายง่าย
ครับ ครับ โอ้สวยเลยครับสวยเลย
เปิดให้ทุกตัวปีว่าหันบ่เปิด
เปิดในทุกโตแม่นบ่ครับ
ปีว่าหันบ่เปิด
มาชนะฟาร์มมาข้างก่อนนี่เพิ่นยังหวงลูกเพิ่นไว้อยู่เด้ครับเที่ยวนี้นี่พร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่น้องอยากเอาไปขยายนะครับอยากเอาไปต่อก็มาเด้อมาเบิ่งเอาครับ
ว่าถ้าซื้องัวบ่ท้องไป
ครับ
อืม
เราไปเฮ็ดท้องแล้วคนที่เลี้ยงมือใหม่บ่จับสัตว์เป็นบ่
อืม
เราจะเฮ็ดท้องได้เร็วบ่
เออถ้าผสมบ่ติด
ครับ
ครับ
2-3รอบก็สิท้อจั่งซี้นะ
แม่นเพราะน้ำเชื้อแพงน้ำเชื้อนอกหลอดละ4-5
อ๋อ
พัน
ครับอ๋อเว้าถึงน้ำเชื้อของฟาร์มเฮามีแบ่งเป็นช่วงๆแม่นบ่ที่เพิ่นได้มา
อ๋อครับผมต้องมีเรื่อยๆก็ลองโทรมาสอบถามเบิ่ง
ครับ
ครับส่วนมากเฮาประมูลมาบ่รึได้มาจาก
น้ำเชื้อซื้อมาเก็บครับซื้อมาเก็บ
จั่งใด
ซื้อ
ไว้ใส่นี่แหละบางเที่ยงัวเฮามันท้องมันเหลือ
อ๋อ ครับ
ผมก็แบ่งได้
ครับ
ครับ
อืม
คือว่าชุดนี้เฮ็ดท้องไว้แล้ว
ครับ
เชื้อเราเหลือ
ครับ
ก็ค่อยได้แบ่งพี่น้อง
อ๋อ
แต่ <laughs> ถ้าทันได้ท้องก็บ่ทันได้แบ่งอยากให้งัวเจ้าของท้องก่อน
ครับอยากได้ลูกน้องงามๆก็จั่งค่อยมาแบ่งเอาทางนี้นะครับครับ
ก็ แม่นครับ ก็โทรมาสอบถามเบิ่งก่อนว่าช่วงนี้มีแบ่งบ่
ครับครับ
ตระกูลนี้บ่ต้องห่วงครับมันเป็นตัวนี้มันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ครับเบิ่งโคนหางเราใหญ่ๆจั่งซี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับคือตัวนี้มันได้มาหลายส่วนแล้วหลังตรง
มันจะล้างตรง
ท้ายยก
หลังตรงท้ายยก
ท้ายยก ท้ายโครงสร้าง
ครับ
ก็คือตัวนี้บีดบ่ยากใส่พอใดก็ได้
ครับ
ให้ลูกสามตัวสวยทุกตัวครับ
แม่น
สวยทุกตัวแม่นบ่ครับลูกสามตัวที่ผ่านมา
แม่
ครับ คนมักงัวก็สิถึกใจคลิปนี้ครับเพราะว่าลุงต๋อมห่างเรื่อง มาเบิ่งงัวโดนแล้ว ช่วงโควิดก็บ่กล้าออกมารบกวนพี่น้องที่อยู่ฟาร์ม ตอนนี้ได้พามาเห็นงามๆแล้วครับ
ใหญ่ๆครับตัวนี้ <laughs> ใหญ่อีหลี
มาล็อกที่3ครับบัดนี้ ให้
นี่บังครับ
ตัวนี้
คุณต๋อมพามาชมเดี๋ยวผมหา
มันเชื่องก็เลยแบบถอดคุ้มออก
ครับ
ทุกมันก็เชื่องกันแต่ว่าขุมมันหน่อยนำนะครับ
ครับ
เลยถอดออกนี่แล้วนะ
ยังจะได้สั่งมาโควิดไปซื้อคุ้มมาได้
<laughs> เอา
<laughs> สั่งในเพจก็บ่ค่อยมี
เพิ่นซื้อหยังครับเพิ่นนี่
ของ ไลซ่า
ไลซ่าครับ
<laughs> จำซื้อมา
เป็นตระกูลหยังก่อนครับบอกสู้ผมฟังหน่อยเห็นผมเห็นตั้งแต่แบรนด์มันอยู่ด้านท้าย
แบรนด์เป็นแบรนด์โมริโนครับ
แบรนด์โมริโน
พอเป็นลูกฟาตอง3
พ่อเป็นลูฟาตอง3
ครับแม่
แม่เป็นโมริโน 712
712
แม่เป็นโมริโน
712ครับ
712
เป็นงัวนำเข่าครับเป็น
คือ
ครับ
งัวเกิดอยู่นอก
วัวนำเข้าก็คือตัวนี้นั่งเครื่องบินมาเลย
แม่ครับ
ครับผม
ตอนนี้พ่อแม่เขาขึ้นลีนาวเบิดแล้ว
อ๋อ
ไอ้ทั้งตอง3ทั้ง712ขึ้นลีนาวทั้งสองตัวแล้ว
ครับ จังใดเขาจังไปได้งัวนอกมาเว้าสู่ผมฟังใน
มันเป็นความฝันครับเป็นความฝันของคนเลี้ยงงัวที่
ครับ <laughs> ที่อยากมี
อยากได้ต้นกำเนิดบ่ต้นเขาเอิ้นต้นฉบับ
ครับ ครับ
มาลองเลี้ยงเบิ่งครับ
ครับ
แล้วก็เลยเป็นความฝันที่เลี้ยงงัวแล้วจะต้องเฮ็ดให้มันถึง
ครับ
ผมก็เลยลองเบิ่ง ก็เริ่มซื้อเข้ามาครับแล้วก็ถือว่าพอใจครับ
ครับ ครับ
งัวตัวนี้ก็ ตอนนี้ท้อง 2 เดือนแต่เป็นน้ำเชื้อร่วมเพศครับงัวตัวนี้
ท้อง2 เดือนครับน้ำเชื้อร่วมเพศ
ครับ ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะ พี่น้อง อยากได้งามๆคือเพิ่นบ่นะครับ
อัน
ตัวนี้
นี้งัวสาวท้องแรกครับ
งัวสาวท้องแรกครับผสมติดแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
ตรวจ
ตรวจท้อง
อัลตราซาวด์เหรอครับ
ตรวจแล้ว ตรวจอัลตราซาวด์แล้วครับ
ครับผม
เปิดคือกันเนาะมื้อนี้ตัวนี้พี่น้องสนใจกะ
ครับ
เปิดครับวันนี้
<laughs> เปิด
ลุงต๋อมมาเปิดให้ทุกตัว
<laughs> ลุงตอบมามื้อนี้ขอเปิดหมดเลย
มาหลายรอบแล้วรอบ
รอบบางหันก็ได้เปิดให้ครับรอบนี้เปิดให้ทุกตัว
ครับ เที่ยวก่อนเพิ่นก็แบบ ให้เลี้ยงไว้ก่อนเพิ่นว่าให้เบิ่งก่อนแต่ตอนนี้นะครับงามแล้วพร้อมแล้วพี่น้องอยากได้เอาไปเลี้ยงกับมาเบิ่งครับ
คือมันท้องแล้วครับก็อยากแบ่งพี่น้องไปมันท้องคือมันสิได้แบบง่ายๆ
ครับ
แต่ตัวนี้มันเป็นงัวที่หางขาดครับ
ครับ
มีตำหนิหางขาด
หางขาด
ครับ ก็นิดหน่อยเนาะตรงไอ้หางพ่วงไอ้ขนหางของเราครับ
แม่นครับ แต่ว่าที่มักมันคือมันตัวโตดีครับ
ครับ
หลังมันจะตรง
ให้เบิ่งโครงสร้างเพิ่นครับ
แต่ตัวเนี้ยผมสังเกตว่างัวโมริโนนี่เป็นท้ายที่สวย
ครับ
เพราะว่างัวโมริโน
ส่วนมากมันจะถ่ายมันจะสโลป
มันจะโค้งๆลงนะ
หน่อยหนึ่งแต่ว่าตัวนี้
แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นท้าย
อ๋อ
ถ่ายมันจะ
ยก
ยกขึ้นตรง
ครับ
ถ้ามันยืนดีๆมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับ
อ๋อ อันนี้คือโครงสร้างงัวงามนะครับ
แม่
แล้วก็
เขาจะ
พ่อที่ผสมไว้ รู้สึกว่าเพิ่งส่งลูกแกรนด์แชมป์อยู่อเมริกา
พอที่ผสมไว้ให้
แม่พ่อที่เขาท้องอยู่ตอนนี้
ครับ ให้ลูกเป็นแกรนด์แชมป์ของอเมริกา
ครับผม
ครับ
ไปซะ
งามๆเลยครับ ตำหนินิดเดียวอยู่ตรงที่ ขนหางเพิ่นนะครับ แต่ก็ คือลูกนะบ่ส่งผลต่อลูกแน่นอนนะครับ
ครับหาห้างขาดมาจากต่างประเทศ
ครับ อ๋อ
ก็เลยต้องได้เอาไอ้นี่
<laughs>
เอาไปได้มันไล่แมงวัน
มา
อันนี้ไว้ให้มันไล่แมงวัน
อ๋อ เราซอยปัดแมลงครับ นี่ สะอาดสะอาดเลยครับ คอกเพิ่นเบิ่งสุขอนามัยของลูก ที่นอนนุ่มๆให้เขายืนนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเอาไปทำตามได้เด้อผู้ใดอยาก เลี้ยงวัวงามยืนคอกแบบนี้นะครับ
ตัวนี้ก็เชื่องเชื่องครับ
ครับ เขามีเวลาปล่อยอยู่เด้อเนาะครับแม่นบ่
ปล่อย
ครับ
โซนพุ่น
ครับตัวนี้
ปล่อยเช้าปล่อยแลงครับ
โซน
ปล่อยเช้าปล่อยแลงแล้วก็
ครับ
บางตัวอาจจะปล่อยออกไปใบลวกข้าวบอน
ครับ
ครับ
เข้าไป
อืม
ถ้าช่วงแม่ท้องแก่ๆใกล้คลอดก็สิปล่อยไปให้แม่เขาเดิน ปล่อยไปบดวันนะครับปล่อยไปใน
ครับ
ล็อกนะ
ครับ
ให้เขาเดินออกกำลังกายเพราะว่า ยามคลอด เขาค่อยจั่งสิเบ่ง
ครับ
ถ้าซุมใดขังตลอดเนี่ยเวลาคลอดเขาบ่ค่อยเบ่ง ครับ
อ๋อ
ผมเคยเลี้ยง
ครับ
ช่วงปีแรกช่วงเฮ็ดจั่งซั้น
ครับ
งัวมันบ่ค่อยเบ่ง
อืม
แต่นี้ก็เลยเปลี่ยนแผนให้มันออกกำลังกาย
ต้องให้เขาได้ออกกำลังกายนำเนาะ
แม่นครับ
ครับ งัวนอกโครงสร้างดีนะครับเนาะตัวสูงสูง
ครับ
แทบจะ160บ่
160อัปได้ครับผมว่า
ครับ
ตัวนี้ผมว่าน่า จะประมาณ50กว่าๆ60นี่แหละครับ
ครับ
แต่ตัวนั้นผมว่า60กว่า
ครับ เป็นความ ลุงต๋อมพามาชมอีกบล็อกที่ 1 2 3 4 5ช่องที่5นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ให้คุณต๋อมเล่าให้ฟังนะครับ2ลูก2ตัวนี้
ไอ้นี่จะเป็นงัวนอกนำเข้าคือกันครับ
เป็นแบรนด์โมริโน
แบรนด์โมริโนคือกันครับ
แบรนด์โมริโนน้ำเข่านั่งเครื่องมาเลย
แม่นครับ แม่นครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นลูก
สโมกิงกัน
สโมกกิ้งกัน
สโมกกิ้งกัน
ครับผม
น้ำเชื่อรู้สึกว่าหลอดละเป็นแสนนะครับ
น้ำเชื่อหลอดละแสน
แม่น้ำเชื่อหลอดละเป็นแสน
ครับ ที่ราคา ถึงบ้านเฮานี่วันเถาะเฉพาะน้ำเชื่อ
ตอนนี้บ้านเฮาแทบจะบ่มีแล้วครับ
แม่นครับ บ่
บ่ครับ
หายาก
อยู่ในเมืองนอกก็หายากคือกันครับ
อ๋อ ครับ ตัว
ตัวใหญ่นี้เป็นลูก V8 2779/7 แม่เป็นไวเลต
79/7 ไวโอเลต
ไวเลตนี่จะเป็นแม่พันธุ์อันดับ
ครับ
3 ของโลกประมาณ
อ๋อ
ปีใดแล้วผมก็จำไม่ได้ครับ
ครับ
มันจะ ขึ้นได้แม่พันธุ์อันดับ 3 ของโลก
ครับ เฮาสั่งนำเข้ามาถึงสองตัวนี้เลย
นะครับ
ครับ แต่ว่ายังบ่ทันพร้อมผสมเนี่ยเนาะแม่นบ่
ยังครับตัวนี้น่าจะประมาณ14-15 เดือน ตัวนี้ก็9 เดือน 10 เดือนอยู่ประมาณนี้ครับโอ้ตอนเอามายังเป็นตาตลก
ครับ
ตัวนี้
เป็นจังไดครับ
น้อยๆเขาไปกักโรคมันเลย
อ๋อน้อย ครับ
กินบ่ได้เต็มที่มันสู้งัวใหญ่บ่ได้คือเขาจิไปกักโรคเขาจิปล่อยเป็นฝูง
อ๋อ ครับ
แต่ละลำแต่ละลำครับ
ครับ
ผมไปเห็นแล้วโอ้
กินสู้เขาบ่ได้ แต่ตอนนี้เพิ่นงามแล้ว
ตอน
ครับผม
นะครับ
นี้ไข้ขึ้นครับเดือน
ก็มา
ครับ สองนอนี่เฮาแบ่งบ่นี่ช่วงนี้ครับ
แบ่งครับ
แบ่งคือกันแม่นบ่
แบ่งคือกันครับ
แบ่งตามที่บอกไว้เลยครับลุงต๋อมมาแบ่งให้เล็กโต
ครับ <laughs> อ๋อพี่น้องครับลุงตอบมาพาชมเราบอกว่า ผู้ใดอยากได้งัวงามเที่ยวก่อนเพิ่นยังบ่ทันแบ่งตอนนี้เพิ่นพร้อมแล้วนะครับพี่น้องมาเบิ่งเอาครับ
ครับ เขามาเบิ่งครับมาเว้ากัน
เข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งอยากให้มาเบิ่งเรามาพูดคุยถึงว่าวิธีการที่เลี้ยงดูแล้วก็การทำกำไรมันเนาะ
แม่น แม่นครับ แม่นครับเดี๋ยวก็สิมีเทคนิคอิหยังก็สิ
ครับ ครับ
แนะนำ
ครับ
กับมาเห็นแบบ ให้มาเบิ่งตัวตนตำหนิอิหยังจั่งซี้นะ
ครับ
คืออยากให้มาเบิ่ง
ให้มาเบิ่งตัวจริงของเขาครับว่าเป็นตะเลียงส่ำใด
ค่อยจั่ง แม่นครับ
ครับ พวกหมู่นี้เอาไปแล้วมันก็ ให้ทุนขึ้นเร็วเนาะ
แม่นครับ
ให้ทุนขึ้นเร็ว
กับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเรามันพัฒนาแล้ว
ครับ
เราสามารถเอาไปเฮ็ด ET
อื
IVF อิหยังจั่งซี้ก็ได้ครับ
ม ครับ
ในการขยายพันธุ์มันก็สิ
ครับ
ได้ไวได้หลายขึ้น
ครับ ผมสอบถามได้ว่าถ้า ET นี่บ้านเฮาอยู่ไกลๆเฮาใช้บริการของทีมงานทางใดบ่ครับ จังหวัดใด
ก็สิมีของหมอกล้องสยามเวทเทคที่เฮ็ดนะครับแล้วก็
หมอก้องสยามเวทเทค
YZ สันติฟาร์ม
แล้วก็ YZ การเฮ็ด ET นี่มันจะได้ลูกสวยเหมือนกับ
มันจะได้ลูกที่เยอะขึ้น หมายถึงแบบ
ครับ
ปีหนึ่งอาจจะได้ลูกหลายตัว
ปีหนึ่งมันจะได้ลูกตัวเดียว แล้วทีนี้ถ้าเราไปทำ ET หรือ IVF อาจจะได้ปีหนึ่ง10 ตัว20 ตัวใช่ครับในลูกแม่นี่
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าครับ
คือแม่นี่สามารถให้ไข่ได้หลาย
แม่นครับ
เฮาก็ไปผลิต ET ได้หลาย
แม่น
เราจังไปฝากโตอื่นๆก็ได้
แม่นครับก็เอาลูกผสมเล่บราห์มันงัวนมอิหยังบ้านเฮานี่เอาไปฝากท้อง
ให้แม่บุญธรรม ครับ ไปฝากท้องให้แม่บุญธรรมเลี้ยงให้
แม่นครับ
ครับ อ๋อ
เหมือนทำเป็นคนก็จะเป็นอุ้มบุญ
อุ้มบุญครับ
อุ้มบุญ
ครับ โดยที่เขาโคลนจากต้นแบบงามๆบั่นเถาะ
แม่นครับ
จากไข่ของแม่ที่สวยๆ
ต้นแบบงาม แม่น
เพราะ
นะครับ
พันธุกรรมดีๆ
ว่าถ้าเราใส่แม่ต้นแบบตัวเดียวเนี่ยเราจะได้แค่ตัวเดียวต่อปี
ครับ ครับ โดยวิธีการเดิมของเขาก็คือ1โตอาจจะผลิตได้แค่ 1ลูก
แม่นครับหนึ่งลูก
ครับ แต่ถ้าเป็น ET เขาสามารถที่จะ copy ออกได้หลายๆตามไข่ที่เขาเก็บได้
แม่นครับ แม่นครับอาจสิได้15แล้วแต่ไปประมาณนะครับ
ครับ แล้วแต่ช่วงไข่เขาตกที่เขาเก็บได้
แม่นแล้วแต่ว่าเขาสมบูรณ์ไข่ดีอิหยังก็สิได้ไข่หลายปานใด
ครับ นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งวัวงาม เรามีซื้อบ่ก่อนครับตัวนี้ตัวแรกนี่
สองตัวนี้ยังบ่มีชื่อ
อ๋อบ่ทันตั้งซื้อผู้ใดมาเอาไปจังไปตั้งซื้อเองนะครับ
สิเอิ้นชื่อตามใบมันชื่อยากๆกันเลยโอ๊ย
ครับอ๋อ
บ่เลยบ่ทันได้ตั้ง
พันธุกรรมดี ออกแดดแห้งสวยครับแดงเลยครับนี่ อยากให้คนที่มักวัวนะครับมาเบิงมาติดตามมาชนะฟาร์มยุเพจเพิ่นก็มีนะครับ เพจมาชนะฟาร์มลุงตอมจะแนบไว้ข้างล่างแล้วก็ เบอร์โทรที่พี่น้องอยากจะสอบถามอยากพูดคุยกับเพิ่นโทรมาคุยครับ คนที่อยากเลี้ยงวัวงาม โอ้สีแดงแบบแสบตาเลยแหละครับนี่ สวยสวยสวย
สวยครับ
ครับ
มันได้ยาวได้ กระดูก
โครงสร้างเขาดีนะครับนะ
แม่นครับ
เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับคนที่มักวัวลุงตอมพามาชมครับอยากเอาไปปล่อยไว้ฟาร์มเจ้าของครับมาเบิ่งเอาเด้อ มาชนะฟาร์ม101ครับหลังสนามบินบ้านพระเจ้าอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ สอบถามเพิ่นเอาเพราะว่าตอนนี้เพิ่นบอกว่าเปิดได้เมื่อผู้ใดอยากมาแบ่งกับมาแบ่งเอาไปนะครับ มาคอกถัดมาครับตัวนี้สีขาว
ข้าว
โครงสร้างใหญ่เลยครับเพิ่นซื้อหยังครับเพิ่น
อันนี้ ไอ้น้องออกัสครับ
น้องออกัสครับ ท้องบ่ครับนี่หรือจังใด
ท้องครับท้องแยกเพศ
ท้องแยกเพศคือกัน
กับ HK 280
K280
HK 280ผสมแล้วนะครับ
ประมาณ 2 เดือนแล้วเนาะ พอตรวจ
2 เดือน
2 เดือนกว่าผสมของ
2 เดือนกว่า
อ๋อเฮาตรวจอัลตราซาวด์แล้วบ่ครับ
ตัวนี้ไม่นาน
แม่นครับตรวจอัลตรา
ครับผม
ครับ
ซาวด์เรียบร้อย
ตัวนี้ก็เป็นงัวนอกครับงัวนอกนำเข้า
อ๋อเป็นวัวนอกนำเข้าคือกันครับ
เป็น แบรนด์เซ็กซิ่งแบรนด์ JNM ครับ
ส่วนมากที่เฮาไปได้เนี่ยครับเฮาต้องไปยื่นประมูลบ่ครับหรือจังไดก่อนที่เฮาจะได้มา
ครับ
แม่นครับ
ตัวบางตัวกับประมูลบางตัวก็ซื้อครับ
กับซื้อกับที่มันสิ
อ๋อ
อย่างพวก SG หรือว่า Z เขาเจ้าสินำเข้างัวให้ซี้ครับ
ครับ ครับก็คือมีโบรกเกอร์มีผู้นำเข้าให้เฮา
แม่น แม่นครับ
ครับเพียงแต่เฮาบอกว่าเฮาต้องการตัวนี้แหละเบิ่งไว้แล้วก็เขาเจ้าก็จัดการให้แม่นบ่ครับ
แม่นครับแต่บางตัวเราก็ประมูลเอง
ทีม อ๋อบางตัวประมูลเองบิดเองเลย
แล้วก็ฝากแม่นครับบิดเองแล้วก็แคปฝากเพิ่น
อ๋อฝากให้เพิ่นเอาเข้ามาให้
เข้ามาให้
ครับจะมีผู้นำเข้า สวยเลยครับเพื่อนๆที่มักงัวเนาะ
ผมก็เลยสิเอามาเฮ็ดแบบว่า ให้งัวแดงให้ได้งัวแดงให้ได้เนื้อคืองัวเทา
ครับ
ก็เลยเอางัว เทาโบดมา
ก็เลยเอางัวเฒ่าบด
ผสมแดง
มาเป็นแม่พันธุ์
ครับ
แล้วเอาวัวแดงพ่อพันธุ์มาผสมครับ การพัฒนาสายพันธุ์ของเพิ่นครับพี่น้อง สวยๆนี่บรรยากาศในฟาร์มเพิ่นครับ คอกด้านหลังนี่ให้มาย่างได้ ถ้าอยากยืนก็ยืนข้าง ทั้งลมทั้งแดด แล้วก็ข้างนอกสามารถที่จะเดินออกกำลังกายได้เช้าเย็นก็ปล่อย เลี้ยงง่ายๆนะครับ โอ้ผมว่าจะถามเรื่องอาหารเสริมอยู่ของเขามีอาหารเสริมให้วัวอยู่แม่นบ่
นี่ครับเขาเป็น
มีครับ
มี
ตัวแทนจำหน่ายขอ
อืม
ง
อ่า
พี่มิก พี่มิก
ตัวแทนจำหน่ายของพรีมิก
ครับพี่มิกลิโฟมิกไอ
ครับ
โกฟาด
ของ YZ ครับแล้วก็ของแล้วก็
ครับ
โกฟาด
อืม
ครับ
ครับ
ก็คือ
ของ YZ
ผู้ใดอยากได้หรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่ายต่อก็มาติดต่อได้เนาะ
มาติดต่อได้ครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นครับ
อ๋อ
ก็คือผู้ใดอยากเอาไปขายในร้าน
ครับ ขายต่อครับราคาส่งก็มาติดต่อที่มาชนะฟาร์ม
มาติดต่อ แม่นครับ
ครับเดี๋ยวลุงตอมเอาเบอร์โทรเอาเฟซไว้ให้ติดต่อเพิ่นมาเด้อพี่น้องอยากเห็นงัวงามแล้วก็ <laughs> นี่แหละผลผลิตจากอาหารเสริมที่เพิ่นลุงตอมก็เห็นในฟาร์มเห็นในเฟซเพิ่นนะครับแต่ว่าก็บ่ทันได้เลี้ยงเนาะก็เลยบ่ฮู้แต่ว่ามาเห็นผลผลิตที่เพิ่นเนี่ยครับเพิ่นก็ ให้กินนี่แหละ อยากได้อาหารเสริมก็ มาเบิ่งเอาได้ครับในฟาร์มเพิ่น
ปกติที่จับโยง
เขามาถึงเป็นสัตว์ครับเขามาถึงเป็นสัตว์ก็เลยผสมแล้วท้องเลย
อ๋อ ครับติดเลยได้เลย
ก็เลย บ่เชื่องปานใด
ครับ
แม่ปกติสิโยง
ว่าตัวนี้บ่เชื่อง
อ๋อ
โยงให้มันนิ่งมันหยังก่อน
ครับปกติงวดอยู่นี่จะนิ่งแต่ตัวนี้พอได้เขามาถึงเราแกเป็นเราเป็นสัตว์
ครับ ได้รอบพอดีผสมเลย
ครับ ก็เลยผสมแล้วก็ท้อง
ครับ
ก็เลยปล่อยเลยครับก็เลยประกล้าศจับเพราะว่าย่านเขาเครียด
อ่า ครับครับครับ
เดี๋ยวเขาสิขับลูกออกมา
ให้เราให้ลูกงามๆก่อน ฉะนั้นพี่น้องเอาไปแล้วก็ได้ลูกเลยครับอันนี้ <laughs> ผมได้คุยกับ คุณต้อมคุณเอไว้เพิ่นบอกว่า โตที่ลูกออกงามๆนะแป๊บเดียวได้แทบจะได้ทุนแม่ขึ้น แทบจะได้ทุนแม่ขึ้น
แม่นครับ
นะครับ งามอีหลีครับ ตัวนี้เพิ่นซื้อหยังก่อนครับ
ตัวนี้เซเลนครับ
ซื้อหยังก่อน
เซเลน
เซเรน
ครับผม
ครับนำเข้าคือกันบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นแบรนด์ HK
เป็นแต่ตัวนี้เป็นแบรนด์ HK
แบรนด์ HK
ครับจะเป็น แบรนด์งัวแดง ที่แบบ
ต้นตำรับงัวแดง
ต้ นตำรับวัวแดงของเมืองนอกเลยครับ
ต้นตำรับวัวแดง
กับของเมืองไทยนำล่ะเพราะ
ครับ
อยู่ก่อนๆเมืองไทยจะใส่น้ำเชื้อของแบรนด์ของไอ้ HK มา
HK
แม่นครับ
ครับ
อย่างพวก HK 290
ครับ
อิหยัง998อิหยังพวกนี้ครับ
ครับ
แม่ 825/1ตอนนี้ที่กำลังดัง
825/1 825เอ็กซเรย์
ๆแม่ครับพวก
ครับ ที่นี่เฮาผสมแล้วแม่นบ่
ครับผม
ผสมแล้ว เป็นผสมแบบ
ไม่ใช่แยกเพศ
ครับ
เชื้อแยกเพศเหมือนกัน
ครับท้องกับ โมริโน 435
ท้องกับโมริโน่435นะครับแสดงว่าอยู่ในคอกนี่ท้องเกือบจะหมดทุกตัวแล้วเหลือตั้งแต่ตัวแรก
ไม่ครับเหลือตัวแรก
เนาะเหลือแต่ตัวแรก
งัวหน่อย
โอ้แต่งามครับ กับงัวหน่อย แต่ว่ามื้อนี้ท้องมาแล้วครับพี่น้องถ้าจะมาแบ่งออกไปลุงต๋อมว่า มันเป็นทางลัด
ไม่ครับอันนี้ท้องหลายเดือนแล้ว
ท้อง
4บ่3-4 เดือน
3 จะ 4 เดือนแล้ว
จะ 4เดือนแล้ว
พอ ครับ
ครับ
ตัวนี้คือกันมาอยู่ได้ แป๊บเดียวเป็นสัตว์
ครับ
<laughs> ก็เลยผสมเสียงเบิง
ก็เลยผสมเลย
ติดเสยเอ้า
ครับ อันตราซาวด์แล้วติดแล้วนะครับ
แม่ครับก็เลยบ่ได้มันก็เลยบ่เชื่องอะครับก็
ตัว
ครับ
เลยบ่ได้
นี้ก็ถือว่าจับได้ครับแต่ก็ยังทันได้
ครับ
คือลูบๆคลำๆได้คันเจ้าของ
ครับ ถ้าผู้อยู่กับเราเราก็สิ
แม่นครับ
บ่ดุว่าเถาะครับ
ยัง
เปรี้ยวบ่เชื่อง
ครับ ให้พี่น้องเบิ่งวัวงาม
ตัวนี้จะเป็นงัวโครงสร้างครับแต่โครงสร้าง สูงใหญ่ยาว
อืม
ที่เราใส่โมริโน435เข้าไปคือเราสิเพิ่ม กล้ามเนื้อเข้าไปให้เขาเพราะแบรนด์โมริโนเขาสิแบบ
ครับ
ได้เน้นกล้ามเนื้ออิหยังหลายๆสิครับ
ครับ เห็นแล้วก็อ่อนซ้อนครับพี่น้อง
ตัวนี้เราบิดเองเนาะ ใช่ไหม
บรีดเองหมายความว่าเฮาเอา มาผสมอยู่นี่
บ่หมายถึงเขาเป็นคนประมูลเอง
อ๋อไปบิดมาครับไปประมูลมาครับ
ครับ
ครับ
เขาก็เข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์ของเขา
ครับ
เขาก็สิมีให้เขาไป เบิ่งแล้วก็เขาไปสมัครสมาชิกอิหยังของเขาเนี่ยแหละครับ
ครับ
ส่วนหลายจะเป็นคุณเอเขา
ติดตาม
<laughs> คนติดตามคน
ผู้
บิดคนเนี่ย
บิดมาจากเมืองนอกครับนั่งกดเอาครับจากใดตัวใดเพิ่นกดสั่งเข้ามาเลย
ช่วงหลังๆนี่ซื้อบ่ได้ครับราคาสูงมากๆราคาสูงซื้อบ่ได้
อ๋อ ครับ
มันสูงไปครับ
พอเฮาอยากได้ตัวสวยๆจากเมืองนอกมาเป็นแม่แบบแม่ฟาร์มแล้วมันก็เลยต้อง
แม่น ก็ต้องแข่งกัน
ครับมันก็ต้องแข่งมันก็ต้องไปเอามาให้ได้เนาะครับ ไหนละพี่น้อง
คือ มักคือกันก็ต้องเอาผู้ใด
ครับ
ได้ก็ได้
ก็ต้องสู้ครับแต่ว่า
ต้องสู้กัน
เฮามักเพิ่นก็มักคือกันแหละ
ครับเดี๋ยวนี้วัวไทยเฮาสวยขึ้นหลายนะครับคน breeding เก่งๆก็หลายขึ้น
แม่นครับ
เฮ็ดให้เฮาได้งัวงามๆไว้
ก็
อันนี้ถือว่าเป็นทางลัดครับที่
หลาย ครับ
แม่นคือข้อเสียหน่อยหนึ่งในการซื้องัวนอกคือเราไม่ได้เห็นตัวจริง
เราไม่ได้เห็นตัวจริง
ครับ
ครับเฮาก็เห็นแต่ในรูปในโปรไฟล์
แม่นในคลิปวิดีโอ
แต่ถ้ามาซื้ออยู่นี่เห็นตัวจริงเลยครับ
<laughs> ผู้ใดอยากเห็นตัวจริงงัวงามๆบ่ต้องบินไปต่างประเทศครับมาที่มาชนะฟาร์มบินมาเบิ่ง
เออครับ เพราะ
ไม่ใช่
บางทีมี
ขับรถมาเบิ่งครับ
ตำหนินิดๆหน่อยๆจังซี้
อ๋อ
เราก็บ่รู้
ครับ
เราก็บ่เห็น
เนาะจริงๆมันต้องเบิ่งละเอียดนั่นแหละอยากให้มาเบิ่งขาเบิ่งบั้นท้ายเบิ่งโหนกเบิ่ง
แม่นครับ แม่นครับ แม่น
ทั้งหมดทั้งตัวของเขานั่นแหละนะครับอยากให้มาเบิ่งเอา
แม่นครับ
ผู้ใดอยากเลี้ยง
แต่เขาก็โชคดีที่เขามาก็ เป็นงัวที่บ่ค่อยมีตำหนิ
สวย ครับ
บ่มีตำหนิ
ครับ กว่าเพิ่นจะได้มาเพิ่นก็ต้องไปคัดเฟ้นจากเมืองนอกที่นี่พี่น้องอยากได้ทางลัดลุงต๋อมแนะนำเลยว่ามาที่นี่เลยมาชนะฟาร์มนะครับมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอา อยากให้ได้เลี้ยงวัวงามๆครับเอาไปพัฒนาเป็นแม่แบบสำหรับฟาร์มเจ้าของเนาะผู้ใดอยากเริ่มต้น
แม่นแม่นครับ
เขาเอามาเอาแบบนี้เลยก็ได้มาเอาตัวนอกแบบนี้
แม่นคือเราก็เอาตัวนอก ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่ดีไปตั้งต้นฟาร์มเรา
ครับ ไปตั้งต้นฟาร์มเขาเลย ครับแนะนำสำหรับผู้อยากเริ่มต้นอยากเลี้ยงวัวนะครับมาเบิ่งเอามาปรึกษามาศึกษากับเพิ่น ครับ เบิ่งหลายละมื้อนี้เอาละลุงตอมรบกวนเวลาหลายแล้วโอกาสหน้าจะมาแวะไหมจะมารบกวนไหมนะครับรอบนี้ผู้ใดอยากได้งัวงามฝ่าวมากันแล้วกันบอกไว้ก่อนนะครับผม
เพื่อนครับมื้อนี้คงต้องลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณทางมาชนะฟาร์ม คุณต้อม คุณเอนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เกียรติติดตามรับชมครับ ฝากในกันแล้วกันนะครับ ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ฝากกดกระดิ่งไว้นำเพื่อรับการแจ้งเตือนจากลุงต้อมหากมีคลิปทางการเกษตรดีๆ มาฝากเพื่อนๆครับมื้อนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ